สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ เหรียญหลวงปู่หงส์มาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญน้ำทิพย์ปีห้าสามนะครับ ตอนนี้เหลือสามองค์แล้วนะครับ ผมยังแบ่งหลักร้อยอยู่นะครับเนี่ยเคยขึ้นไปถึงเกือบ สองพัน แล้วนะครับ อยากได้จริงๆค่อยโทรนะครับ ถ้าไม่อยากได้จริงๆไม่ต้องโทรเด้อพี่ๆเสียเวลาการพูดคุยครับ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ นะ สนใจติดต่อไปได้เลยถ้าสนใจจริงนะครับถ้าไม่สนใจจริงไม่ต้องโทรไปครับ ผมลงไว้เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่หงส์นะครับหลวงปู่เจียมก็มี ที่พี่ท่านไหนถ้าว่างมากก็นั่งดูไปเฉยๆก็พอครับขอบคุณมากไม่ต้องโทรไปก่อกวนผมเด้อ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับถ้าสนใจจริงๆค่อยทักมาบอก ทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ โอ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง รุ่นนี้เป็นรูปหล่อเนื้อสำริดปีห้าหกนะครับ รูปหล่ออุดมวลสารมีกริ่งด้วยนะครับ อันนี้ปีห้าสามสวยๆเลยนะแบ่งหลักร้อยอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับแบ่งหลักร้อยวันข้างหน้าไม่รู้นะครับพระเครื่องราคา อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะครับพึงพอใจแบ่งปันในราคาที่เราตกลงกันสองคนนะครับ ในเพจอื่นเขาอาจจะขายกันหลักพันห้าถึงสองพันแต่ผม ก็แบ่งปัน ในตามที่เราได้มาถูกแพงนะครับ พอใจก็แบ่งนะครับหลักร้อยของผมอาจจะ แปดเก้าร้อยหรือห้าหกร้อยก็ว่ากันไปค่อยคุยกันนะครับ ตอนนี้นะครับดูณเวลาที่ผมลงไว้ด้วยว่าผมแบ่งราคาณตอนนี้นะครับวันข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนเด้อพี่ๆวัตถุมงคลของหลวงปู่หงเคยขึ้นไปองค์หลักพันหมดแล้วนะครับปีห้าหกนะครับ ปีห้าสามอย่างเงี้ยปีห้าหกรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ถ้ารุ่นสุดท้ายจริงก็คือปีห้าเจ็ดครับ หลวงปู่มรณภาพปีห้าเจ็ดเดือนมีนานะครับ รุ่นนี้เป็นยันในตัวนะครับสร้าง สองหมื่น องค์ แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ต่อโค้ดที่เอา อะไรต่อก็คือสร้าง สามหมื่น องค์หลวงปู่เข้าอธิษฐานจิตปลุกเสกสิบห้าวันเต็มนะครับรุ่นนี้ รุ่นเหรียญสามคณาจารย์ปีห้าสามหลังหลวงปู่สวงนะครับ พร้อมค่อยทักไปนะครับไม่พร้อมไม่ต้องทักนะครับเสียเวลาจริง บอกตรงๆเลยครับไม่ต้องทักเสียเวลามากเลยนะครับ ทักไปแค่ เนี่ยดู เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่ใน YouTube ก็พอแล้วครับไม่ต้องทักไปเสียเวลาถ้าไม่ได้เช่านะครับพี่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ